สวัสดีครับวันนี้นะครับก็วันพิเศษก็เป็นวันเรียนวันที่สองของ บ้านแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยนะครับที่ผมมาสอนวันนี้นะครับ เป็นวันที่พานักเรียน นักเรียนพามา บวงสรวงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับคนที่มองหานะครับที่เรียนขับรถนะครับที่ เป็นกันเองนะครับผมครูต้านะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ ไลน์กับโทรเบอร์เดียวกันนะครับผม ต้องการที่จะอยากขับรถเป็นนะครับอย่าปล่อยให้อายุเราผ่านไปเฉยๆนะครับถ้ายังขับไม่เป็นนะครับ เพราะยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งจะสอนยากนะครับความมั่นใจอะไรก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าอยากเรียนนะครับติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับโลโก้สีแดงๆด้านขวามือด้วยนะครับผม
ป้ายทะเบียนรถ สี่กคเจ็ดสามสี่ศูนย์
หมดแดง
ขอพรเลยค่ะ
ขอความให้ไปดีมากดีขายขายดำดำรวยรวย เหตุการณ์ขาขึ้น มาขาขึ้น
เด้อหลวงปู่สิช่วยมันก็ได้ ลูกหลานมา ออกรถมาโดนแล้วก็มาขอบให้หลวงปู่ เบิ่งแง่ต่อยมานี่ลูกหลานเสียมาหลวงปู่ เขาขอบเขาให้หลวงปู่รักษาเด้อ
ป้ายทะเบียนเด้อ
ไป พอจักได้ไปทะเบียนบอก
สี่กค เจ็ดสามสี่ศูนย์กรุงเทพมหานคร นางนราพรโพชัยทอง
ขอให้หลวงปู่